กว่าจะมาเป็นทรายแมว จะเป็นยังไง ไปดูทำความเข้าใจกับประเภทของทรายแมวในบ้านเรานะจ๊ะ ซึ่งยอดนิยมมี สาม แบบนั่นก็คือ แบบธรรมชาติก็อย่างเช่นทรายเต้าหู้ทรายแมวซิลิก้าเจล และทรายแมวเบนโทไนท์ซึ่งเป็นแร่ธรรมชาติ และวันนี้เราจะพาไปดูโรงงานกันเลยแวบมากันที่โรงงานกันเลยจ้า ที่เห็นอยู่ด้านหลังนี่คือแร่ธรรมชาติเบนโทไนท์หรือถ้าพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือนั่นแร่ภูเขาไฟนั่นเอง และนำแร่เบนโทไนท์นั้นไปผสมกับแร่ธรรมชาติสูตรใครสูตรมันจนออกมาหน้าตาละเอียดแบบนี้นี่เป็นเหมือนทรายจริง ๆ เลยนะนี่ข้อดีของเบนโทไนท์เนี่ยก็สามารถดูดซึมซับน้ำได้ดีเมื่อสัมผัสน้ำก็จะจับตัวเป็นก้อนแข็งทำให้คัดแยกออกง่าย ข้อเสียก็มีแค่เรื่องฝุ่นเท่านั้นเองจ้ะแต่ก็ต้องยอมรับว่าในบ้านเราเนี่ยยอดนิยมสุดแล้ว เข้าสู่การผลิตกันต่อเลย ขั้นตอนต่อไปคือการปั้นเม็ดนั่นเองจ้ะหลังจากผสมแร่ต่างๆ แล้วก็เข้าสู่การปั้นเม็ดกันเลย นี่แหละคือจานปั้นเม็ดนี่ก็ต้องใช้น้ำในการฉีดพ่นเพื่อทำให้ทรายจับตัวเป็นก้อนแล้วก็เป็นเม็ดทรายแมวในที่สุดนี่เลยก็หมุนกลิ้ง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 ปั้นเป็นเม็ดจนได้ขนาดตามต้องการแล้วก็ไหลลงสายพานเนี่ยแหละนี่คือหน้าตาของทรายแมวแต่ยังไม่เสร็จเพียงเท่านี้นะทั้งหมดนี้ก็ต้องไปล่อนตะแกรงเพื่อคัดแยกขนาดออกมานี่ตะแกรงอย่างนี้เลยนะร่อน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 ส่วนเม็ดทรายแมวที่ไม่ได้มาตรฐานนั้นก็จะถูกนำมาบดและกลับไปทำใหม่นั่นเองจ้าส่วนเม็ดที่ได้มาตรฐานนั้นก็จะเข้าสู่เตาอบไล่ความชื้น ก็จะได้เม็ดที่แห้งหน้าตาแบบนี้เลยนี่เป็นหน้าตาที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันแต่บอกเลยว่าร้อนนะจ๊ะทั้งหมดทั้งมวลก็ไหลไปตามสายพานแล้วก็ต้องมีการตรวจเช็คคุณภาพทุกครั้งเช็คกันสดๆเนี่ยแหละถ้ามีอะไรผิดพลาดก็จะได้แก้ไขได้นี่ หน้าตาก็เลยจะเป็นแบบนี้เลย อันนี้ยังไม่เสร็จเท่านั้นนะทั้งหมดทั้งมวลก็ไหลลงสู่กระสอบ ซึ่งในแต่ละเดือนเนี่ยมีการผลิตสูงถึง ห้าพัน ตันเชียวนะนี่โอ้ยสุดลูกหูลูกตาในทุกๆ ครั้งก่อนที่จะบรรจุก็ต้องมีการกรองฝุ่น ซึ่งตรงนี้สำคัญมากกรองฝุ่นออกให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้จนได้หน้าตาแบบนี้ อันนี้เป็นเม็ดเล็กนะ แล้วก็เป็นเม็ดใหญ่ ซึ่งทรายแมวเนี่ยจะมีเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ผสมกันนะจ๊ะซึ่งเม็ดใหญ่เนี่ยช่วยบล็อกน้ำและเม็ดเล็กเนี่ยช่วยทำให้จับเป็นก้อนทรายแมวพวกนี้มีคุณสมบัติดับกลิ่นดีมาก แต่การเติมกลิ่นมันก็เพื่อมนุษย์นั่นแหละบางคนชอบกินนู้นกินนี่ก็แล้วแต่ความชอบเอออย่างเช่นเมื่อกี้กลิ่นกาแฟมันก็กาแฟจริงๆนะเพื่อใครข้องใจอันนี้นี่ซ้ายของจีน อันนี้ขวาของไทยนี่ดูการซึมน้ำแตกต่างกันเชิญพิจารณากันดูแต่โรงงานผลิตทรายแมวก็ต้องมีนักวิจัยนี่นี่เลยนักวิจัยทั้งนั้นเลยนี่โอ้โหวิจัยกันจริง ๆ สดๆนี่เลยทดสอบกันง่าย ๆ อย่างนี้เลยนี่แมวก็ชอบนอนทรายนะ ยืนยันการันตีเลยเป็นมิตรต่อแมวแน่นอน ทดสอบกันของจริงทรายแมวที่ช่วยซึมซับได้ดีนี่จับเป็นก้อน มีการสอบถามผู้ใช้งานจริง ๆ แต่ผู้ใช้งานไม่ตอบร้องเป็นแต่เหมียวเหมียวอ่ะไปกันต่อทรายแมวธรรมชาติที่เป็นมิตรกับธรรมชาตินี่ใช้เสร็จก็เทไปโคนต้นไม้เลยนี่เลยที่นี่ก็เหมือนกับว่าห้องทดลองย่อมๆไม่เป็นอันตรายต่อธรรมชาติก็เปรียบเสมือนปุ๋ยชนิดหนึ่งนั่นแหละจ้าเข้าสู่การบรรจุกันเลยจะเห็นได้ว่าฝุ่นน้อยมากเพราะว่ามีการกรองฝุ่นมาแล้วบรรจุใส่ถุงตามขนาดซึ่งที่นี่เนี่ยก็ผลิตทรายแมวให้กับหลาย ๆ แบรนด์นะจ๊ะซึ่งใช้คำว่าเป็นแบรนด์ที่เราคุ้นหูคุ้นตากัน